มารู้จักอ่าเครื่องมือนะครับของโปรแกรม Filmora ดีกว่านะครับโปรแกรม Filmora เนี่ยมีเครื่องมือดังนี้นะครับ Media Stock Media Audio Title Transition Effect Sticker แล้วก็ Template นะครับ นี่ก็คือเครื่องมือที่เราใช้งานครับ ก็ความสามารถของเครื่องมือของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับพวกโปรแกรมแพงๆนะครับหรือโปรแกรมที่นิยมใช้กันในหมู่นักตัดต่อได้สบายๆเลยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้โปรแกรม ขนาดใหญ่หรือว่า production ขนาดใหญ่ครับ แค่ Filmora เนี่ยก็สามารถทำ production เอาไปขายได้ เอาไปใช้งานได้นะครับได้สบายๆเลย มาดูตั้งแต่เครื่องมือแรกเลยดีกว่านะครับ Media นะครับ Project Media Project Media คืออะไรครับ ก็คือการที่เอาไฟล์ในเครื่องของเราเนี่ยมาวางใส่นะครับ ก็เช่นภาพเสียงวิดีโอนะครับ เอาเครื่องเอาไฟล์จากเครื่องเรามาใส่ ข้อที่ต้องควรระวังก็คือ ภาพหรือวิดีโอที่เราเอามาใส่เนี่ย โอเค ถ้าเราใส่แล้วเนี่ยตัดต่อเสร็จภายในงานนั้นเลยเนี่ย มันก็คือโอเคจบ แต่ถ้าเราตัดต่อจะไม่เสร็จแล้วเราเซฟแล้วมาทำต่อเนี่ย ไฟล์ภาพวิดีโอที่ในเครื่องเราห้ามย้ายตำแหน่งห้ามเปลี่ยนชื่อ ไม่งั้นนะโปรแกรมอ่ะมันจะหาไม่เจอว่าตำแหน่งไฟล์เนี่ยมันอยู่ไหน มันจำได้ว่าอยู่เดสก์ท็อปแต่เราย้ายจากเดสก์ท็อปไว้ที่ไดรฟ์ D โปรแกรมก็จะหาไม่เจอว่าอ้าวก็ไฟล์มันอยู่ที่เดสก์ท็อปเนี่ยทำไมหาไม่เจอนะครับ นี่คือข้อควรระวังนะครับ วิธีการทำงานเราก็เปิดไฟล์แล้วก็โยนใส่เข้าไปได้เลยอ่าแบบนี้ครับ อันนี้ตัวอย่างคือวิดีโอนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอ เราก็ลากมาวางใส่ได้เลยนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยแค่นี้เองเลย จบทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นเสียงวิดีโอก็ทำขั้นตอนแบบนี้หมดนะครับอ่ารออีกสักอันหนึ่งครับอ่าถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย มันอาจจะบอกว่าไฟล์วิดีโอเนี่ยอาจจะมีขนาดที่เล็กกว่า หรือใหญ่กว่านะครับ ในงานที่เรากำหนดไว้นะครับ มันก็เลยจะขึ้นมา อาจจะกดอ่า yes ไปก็ได้นะครับ พอเรากด yes เนี่ย มันก็จะทำการ render ไฟล์ใหม่ ให้มันพอดีกับงานที่เราตั้งค่าไว้นะครับเราวางมาปึ๊บพอเราเอาไฟล์ภาพหรือวิดีโอวางมาเนี่ย มันจะถามนะครับ มันจะถาม อย่างเช่นวิดีโอเนี่ยมีขนาด สี่ เค อันนี้คือระดับ Full เอช ดี นะครับ เนี่ย สามพันแปดร้อยสี่สิบคูณสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยคือขนาด สี่ เค ส่วน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยคือระดับ Full เอช ดี นะครับก็ถามว่างานเนี่ยจะเอาระดับ Full เอช ดี ไหม หรือว่าระดับ สี่ เค สมมติว่างานเราทำแค่ระดับ Full เอช ดี เนี่ยเราก็เลือกแค่ Full เอช ดี ก็พอนะครับไม่ประมาณนี้ ไม่งั้นไฟล์มันจะใหญ่เกินไปเห็นไหมแค่มาลากมาวางมันก็ต่อกันแล้ว เห็นไหมครับ มันต่อกันแล้ว นี่แค่นี้เองเลย นี่คือไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเรานะครับนะผมลบทิ้งไป ต่อมาครับ Global Global Media ก็อาจจะเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยแหละ แต่แยกประเภทโฟลเดอร์ไว้ นี่แบบนี้นะครับ นี่ตรง Media นี่ก็คือไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเราทั้งหมดนะครับ ต่อมา Stock Media อ่าอีกเมนูนึงครับ Stock Media ก็หมายความว่าไฟล์วิดีโอที่มีโหลดอยู่ในอินเทอร์เน็ต แต่เราไม่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลด โปรแกรม Filmora มีให้เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ เช่นเราจะเอารูปทะเลอันนี้ มันจะมีสัญลักษณ์ดาวน์โหลดอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยตรงลูกศรทิ่มลงนะครับ นี่คือดาวน์โหลด ให้เรากดไปที่ดับเบิลคลิกไปที่ภาพเลย ไม่จำไม่จำเป็นต้องกดดับเบิลคลิกที่ลูกศรนะ มันก็ทำการดาวน์โหลด แต่ไฟล์ที่เราโหลดคือ สี่ เค สี่ เค เห็นไหมครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่า เฮ้ย ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้มัน สี่ เค นะ เห็นไหมขึ้นว่า สี่ เค เห็นไหมพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถลากวางเพื่อมาใช้งานได้ เห็นไหมมาใช้งานได้เลย เป็นไง ง่ายไหมครับ ง่ายมากๆนะครับ วิดีโอที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะมันอยู่ที่คำว่า My นะครับ แล้วก็อยู่ที่คำว่าดาวน์โหลดนะเห็นไหมก็จะมีให้เราดาวน์โหลดเพียบเลย อันนี้เช่น film stock film stock ก็จะเป็นภาพสีนะครับ เราอยากภาพสีมาใส่อ่าพวก gradient อ่าพวกสีอ่าสีพวกอะไรอะไล่สีนะครับ พวกไล่สีทำ green screen นะครับโอ้โหมีให้เลือกมากมายเต็มไปหมดเลยครับ ต่อมาเป็น audio นะครับ เป็นเสียง เสียงเนี่ยดีอย่างนะของ Filmora เนี่ยก็คือเสียงเนี่ยสามารถเอาไปลงใน YouTube ได้นะครับ แล้วไม่ติดลิขสิทธิ์ครับ เป็น free license เสียงเนี่ยก็จะมีหลายแบบครับ เช่นเสียงดนตรีนะแล้วฟังก่อนได้ว่าเสียงเป็นยังไง ถ้าเรา อันนี้ก็เป็นเสียงนี่เสียงพลุนะครับเสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับ ต่อมาอันนี้เป็น music อันนี้เป็น recommend นะครับ recommend ก็คือแนะนำนะครับ เป็นเสียงที่แนะนำมา ต่อมา music ก็คือเป็นเพลงแบบเสียงที่แยกตามประเภทเลยนะครับ เช่นต้องการเพลงดนตรีที่มี beat หน่อยนะครับ ดนตรีสนุกสนุกนะครับ เสียงเกี่ยวกับกีฬา เห็นไหมก็มีให้เราเลือกสมมติว่าเราตัดต่อเกี่ยวกับกีฬาสี แล้วก็หาเพลงเกี่ยวกับสปอร์ตมาใส่ได้เลยครับ ง่ายมาก ต่อมาเป็น sound effect นะครับ เช่นหัวเราะร้องไห้ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ตบมือเห็นไหมครับ เห็นไหมต่างๆก็มีให้เราเลือกมากมายนะครับ ต่อมาเป็น title นะครับ ก็คือ อ่าตัวอักษรนะครับ ตัวอักษร มาที่ recommend ก่อนนะครับ recommend ก็มีให้เราใช้ตัวง่ายๆ ก็จะเป็น text แบบง่ายๆ กดดับเบิลคลิกเพื่อดาวน์โหลดนะครับ มันก็มาอย่างนี้ตึ๊กๆ อันนี้เป็นแบบ ง่ายๆนะครับ เป็นแบบค่ามาตรฐาน เวลาใช้งานก็เอามาลากลง โอเค เดี๋ยวเรามาใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ากันอีกทีหนึ่ง สอนวิธีดาวน์โหลดก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็นแบบ slideshow เป็นแบบเนี่ยเห็นไหมมีให้เราเลือกเต็มเลย เราอยากได้แบบไหนล่ะ เราก็ กดดับเบิลคลิกเพื่อเลือกใช้เห็นไหมสมมติว่าเราจะเอาอันนี้ ก็กดดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็รอโหลด อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ My แล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ อยู่ที่ My แล้วก็ดาวน์โหลด เช่นที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะ ระหว่างที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้อย่างเช่นนี้นีออน เห็นไหม สวยงาม นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อกี้เราโหลดเสร็จแล้ว call out สี่ชื่อมัน นี่เห็นไหม สวยงาม ต่อมา transition นะครับ transition ก็คือการเปลี่ยนภาพระหว่างฉากนะครับ เดี๋ยวผมไปที่ media ก่อน เดี๋ยวเอาวิดีโอสองอันนี้มาต่อกันก่อนนะครับ ภาพเนี่ยมันจะมีเห็นไหมครับ ระหว่างฉากเนี่ยมันจะมีตอนเปลี่ยนเนี่ยเขาเรียกว่า transition ระหว่างภาพ นะครับระหว่างฉากวิดีโอเนี่ย เราก็ใช้ transition เนี่ยในการ เพิ่มความน่าสนใจในการเปลี่ยนฉาก เราก็จะเห็นในยูทูบเบอร์นะครับใช้บ่อยๆ แต่ถ้าเป็นในหนังอ่ะก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ เช่นผมจะเอาอันนี้ เห็นไหม transition เปลี่ยนแบบนี้เวลาใช้งานก็เอาแค่มาลากลงนะครับ แล้วก็ลองเล่นดู ครับเวลาเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนตาม transition ที่เรา ดาวน์โหลดไว้ นะครับ อยากได้ตัวไหนก็ลองเล่นดู ลองโหลดดูนะครับ เหมาะสำหรับพวกทำคอนเทนต์เลยนะครับทำยูทูบเบอร์นะครับ ต่อมาเอฟเฟกนะครับเอฟเฟก เอฟเฟกก็คือก็คือเอฟเฟกเลยนะครับเอฟเฟกต่างๆอ่าเช่นเรามาดูที่ recommend นะครับ อ่าลองเอา เขาดาวครับเห็นไหมก็มีเอฟเฟกเขาดาวให้เราใช้ หรือเอฟเฟกที่เกี่ยวกับ อ่าเนี่ยฟ้าผ่าเห็นไหมครับ ฟ้าผ่า หรือว่าเกี่ยวกับคน นะครับ นะครับ ถ้ามีเกี่ยวคนที่ตรงๆเลยคือ เอ ไอ Portrait นะครับ ลองเลือกสักอันหนึ่ง นี่ครับมันจะจับคนเห็นไหมอันนี้ก็ยังจับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับยังจับวัตถุไม่ค่อยดีอ่าวัตถุอาจจะอยู่ไกลนะไกลเกินไปนะครับ นี่ก็คือพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ต่อมาสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ก็คือ อ่า เป็นภาพ อ่า ที่เราใส่เข้าไปในงานได้ครับ เช่นแบบนี้ นี่ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เห็นไหมครับ นี่คือสติกเกอร์นะครับ เห็นไหม ใส่เข้าไป เราจะเคยเห็นบ่อยๆในรายการทีวีนะครับ อันเนี้ยไม่ใช่ในยูทูบเบอร์อย่างเดียว ในรายการทีวีเราอาจจะเห็นบ่อยๆนะครับ เอฟเฟกต์อะไรที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ครับ เต็มไปหมดเลย อันสุดท้ายครับ เทมเพลต เทมเพลตเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่นะครับ เช่นแบบนี้ เดี๋ยวผมดาวน์โหลดไว้เยอะเลยก็แล้วกัน ใช้ในบางกรณีนะครับ ใช้ในบางกรณีนะครับ ที่ต้องการให้ตัวงานมีเทมเพลตหรือว่านำเสนองาน เดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่คือเทมเพลต เทมเพลตเนี่ยก็คือตัวงานมันมาสำเร็จรูปแล้วครับ อ่ะผมลบข้างล่างก่อน แล้วลองดึงลงมาข้างล่างครับ นี่ครับ มันจะมาแบบนี้เลย เห็นไหม มันมาครบเลยนะครับ ภาพ วิดีโอ เสียง นี่ครับ นี่คือเทมเพลตนะครับ ก็บางทีงานเรามันเฉพาะทางนะ มันไม่ใช่งานสำเร็จแบบเขาทำมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่มีบางอย่างที่ได้ใช้ครับ เช่นอันเนี้ย Movie Search นะแบบเนี้ย อาจจะทำเป็น movie หรือเป็นอะไรที่แบบเข้า เข้าเนื้อหางานของเรานะครับ ก็มีให้ดาวน์โหลดมากมาย เช่นที่ผมใช้บ่อยก็จะเป็น wedding งานแต่งนะครับ อย่างเงี้ย อ่า ลองดูนะครับ wedding งานแต่ง โอเคครับ เป็นงาน wedding แล้วนะครับอ่า ที่เห็นก็ประมาณนี้ครับ นะ ดูต่อเห็นไหมครับ เป็นเทมเพลตเรียบร้อยแล้ว เราลองเอาลาก ลากมาดูนะ เราก็แค่เปลี่ยนรูปภาพ อ่า เปลี่ยนรูปภาพของงานนะครับ มาเป็นรูปภาพของงานเรานะครับ ของลูกค้าเรา แค่นี้เองนะครับ ง่ายมากให้ดูอีกสักอันหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องคิดคอนเทนต์อะไรมากมายเลยครับ หรือว่ายังไงเลยเราแค่เอาภาพมาใส่นะ wording อะไรเขาก็มีให้หมดแล้ว ต่อมาอย่างหนึ่งคือ split screen นะครับ อ่าลบอันนี้ก่อน split screen นะครับ คืออะไรอ่าเดี๋ยวดับคลิกให้ดูดาวน์โหลดก่อนครับ เราก็จะเห็นไม่บ่อยนะครับ split screen ใน YouTube นะครับ แบบนี้ โอเค ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะลองลากมาวางดูนะครับ มันก็มีช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่นะครับ แล้วก็เอาวิดีโอในสต็อกของเรานะครับ มาวางใส่นะครับ ช่องหนึ่งก็คือวางไว้ได้เลยช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่อย่างนี้ครับ เวลาเล่นก็จะเล่นแบบนี้ให้เรา นี่ครับคือ split screen นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เกมนะครับ เราลากเกมมาเขาก็จะเอาวิดีโอเกมมาใส่เพลงเดี๋ยวเอาเพลงออกก่อนเห็นไหมครับเราก็เอาวิดีโอเกมมาใส่ในช่องนี้เลย อ่า เราอาจจะเคยเห็นถูกไหมครับ อ่า เช่นแบบนี้ อ่า วี เอส อ่าลองเสร็จแล้วลองวางใส่ split screen เป็นแบบนี้ครับตึงเป็นไง อ่า โอเคเลยใช่ไหมครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำโปรแกรม Filmora ครับสำหรับเครื่องมือของเขานะครับ เป็นไง สุดยอดเลยใช่ไหมครับ ที่มากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องเก่งมาก แต่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์สักนิดนึงนะครับ ในการทำวิดีโอหรือทำรูปนะที่เราเตรียมไว้เพื่อมาใส่กับเครื่องมือของเขานะครับ ไม่จำเป็นต้องเก่งโปรแกรมมากนะครับ Filmora ก็จัดให้นะครับ